รีวิวรายละเอียดเกี่ยวกับงานแต่งสามงาน
งานและจัดภายใน
หนึ่งวัน
วันเดียว
กูทะเลาะกับนิกจนกูขอไม่แต่งแล้วหกครั้ง
มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเจ้าหญิง
ใช
ยาวมากจ่ริง
ชุดนั้นเหมือนเจ้าหญิงมากสว
เออ ก็คือหน้าก็คือแสกกลางแต่สวย
ย สวย
มันกลัวทุกอย่างมันไม่เป็นตาม plan หรือมัน
มันกังวลว่าเราคิดอะไรยังไม่ครบ
ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ อี พี นี้นะคะขอบคุณสตูดิโอฉากหลังน่ารักน่ารักนะคะ สามร้อยหกสิบ Society Studio กูพูดถูกหรือเปล่า
สามร้อยหกสิบ Studio Society นะคะ
เขาเพิ่งเปิดเลยแล้วก็อยู่แถวบ้านพวกเราด้วยนะคะ มาดูได้เขามีหลากหลายห้องมากเลย ห้องที่พวกเราอยู่ก็จะมีทั้ง Space มี Green Room มี American Dining ก็ถ้าใครสนใจก็ตรงนี้เลย อี พี นี้พิเศษมาก
ใช่ค่ะ คนถามมาเยอะมากรีวิวรายละเอียดเกี่ยวกับงานแต่งอะไรที่มันเกิดขึ้นจริงไหม
เยอะมาก
มึงฟังให้ดีเพราะเดี๋ยวมึงจะเจอ
Process ของมันอะเราจะแบ่งเป็นง่ายๆเป็น สาม อัน ก็คือตอนหลังจากโดนขอ
เออ ตอนหลังขอ ตอนระหว่างและวัน
during and after
เกือบจะแต่งงาน
เออ กูอยากรู้เลยพอแบบเขาขอมึงแล้ว แน่นอนมันจะปลื้มปิติ มันมีความช็อกอะไรบางอย่างป่ะแบบ what next
กู what's next ตลอด กูไม่ได้ทำอะไรเลย สองสาม เดือน เพราะเหตุผลคือกูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ มันไม่มี tutorial อะว่าแบบมึงต้องสอง สามสี่สิ่งที่กูแนะนำเลยคือหลังแต่งงานนะ
อืมเออ
มึงดูก่อนเลยว่ามึง plan ว่ามึงจะแต่งประมาณช่วงเดือนไหน เพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดไทม์ไลน์ว่ามึงควรจะทำอะไรช่วงเวลาไหน
ใช่ อืม
หลังจากที่กูได้วันกู last minute มากจน wedding planner ด่าว่ามาช้ามากๆค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆปกติเขาเตรียมงานกันประมาณ หก เดือน มันต้องนานขนาดนั้นไหม จริงๆมันต้องนาน เพราะว่าหลายๆอย่างมันมี
อืม
timing ชุดมึงต้องใช้เวลากระชั้นชิดที่สุดของกูคือประมาณ สาม เดือนทัน
อ่ะหนึ่งถ้าคนส่วนใหญ่อยากมีฤกษ์
ทำไม
พอโดนขอปุ๊บคุยกันกับผู้ใหญ่ไปดูฤกษ์กันกับสองหา
มึงอะ ใช่
wedding planner ไหมเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะมีแขกประมาณกี่คนอ่ะ
ถูกต้องมึง แต่แขกประมาณกี่คนเนี่ยคือมึงต้อง list ออกมา มึงจะกะคร่าวๆไม่ได้ เหตุผลที่มึงต้องรู้จำนวนเพราะอะไร เพราะว่าการรู้จำนวนเนี่ยมันทำให้มึงรู้ว่า scope ของงานมึงจะเล็กจะใหญ่ โรงแรมแต่ละโรงแรมรับจำนวน
อ๋
ที่ไหน
คนได้ไม่เท่ากัน
อ
เออ
Wedding Planner สำคัญไหมกูแนะนำเลยนะ ถ้ามึงคิดจะทำเองเหนื่อยใส่ตัวแทบขาด ตอนแรกกูคิดว่ากูทำเองได้ แต่วันที่ wedding Planner เขาส่งมาว่ากูต้องคิดอะไรบ้างมันเยอะแบบดอกไม้
เออ
เพลงที่จะเดินเข้าไฟ follow ตอนไหนอีเหี้ยใครจะไปคิดทัน กูไม่ได้
อืม
กูก็เลยแบบโอเคมี wedding planner แหละดีแล้ว
Wedding Planner กับ Organizer เหมือนกันไหม
ต่างกันค่ะ Organizer เก่งในการจัดงาน Wedding Planner เป็น niche ในการที่จะเป็น Wedding เท่านั้น เขาจะรู้ว่าขันหมากต้องใช้อะไรมีต้นกล้วยมีต้นอ้อยส้มกี่ลูก
อ๋อ
ซึ่งปกติ wedding planner อ่ะบางคนก็จะมาพร้อมกับ organizer ได้ ก็คือเราจ้างคนนี้แล้วก็จะเป็นทีม
ใช่
organizer เขา มัน almost เหมือน organizer อ่ะ แต่เขาจะดูเป็นแบบเขาดูเป็น nanny อ่ะเนาะตามเรามากกว่าว่ามึงอย่าลืมกางเกงในแบบนี้นะผู้ชายมึงต้องอย่าลืมไอ้คลิปลิงก์หรือที่อะไรคือเขาจะรู้ละเอียด
เก่งเรื่อง Wedding อ่ะ ใช่ ใช่ มันจะละเอียดแบบละเอียดยิบ
ความรู้สึกของเบียร์ตอนที่โดนขอเสร็จอะมันจะมีช่วงนิ่งประมาณเดือนหนึ่งอยู่แล้วเว้ยคนปกติไอ้ช่วงนั้นเรามีความรู้สึกกลัวหรืออะไรบางอย่างบ้างไหม
ใช่ กูกลัว กลัวว่ากูจะแต่งจริงๆหรอ
กลัวอะไรบ้าง
อ้าวอะไรของมึง
มึงจะแต่งจริงๆใช่ไหม
อ้าว มึงมันเป็น fact กูเชื่อว่าทุกคนมีแบบ a bit of cold feet a bit unsure a bit
ใช่ มันคือคำว่าเจ้าสาวที่กลัวฝนจริงๆว่าแบบกูจะแต่งเหรอ อันนี้มันจะมาช่วงแรกเลยว่าเชี่ยมันจริงใช่ไหม
เออเออเออ
มันจริงใช่ไหม มันจะ happen ใช่ไหม
ใช่
กลัวว่าแบบมันจะไม่ happen เพราะว่าเรายังไม่ได้มีอะไร มันแค่สวมแหวนแย่ that's it แล้วไงต่อ
อืม
ไงต่อ
เราจำได้เลยว่าคือบ้านอ่ะเขามีเรือนหออยู่แล้วเราไปเนี่ยไม่ได้อยู่ก่อนแต่งกับนิกเลยเราก็รีบเตรียมกันแบบอย่าเพิ่งย้ายเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวกลัวไปหมดอ่ะ
อืม เออกลัวไปหมด phase ต่อมาเป็น phase เตรียมงาน phase นี้เป็น phase ที่หนักที่สุดของกูเลยเป็น phase ที่กูทะเลาะกับนิกจนกูขอไม่แต่งแล้วหกครั้ง
อืม เพราะอะไร
ฮะหกครั้งเลยเหรอ
หกครั้งคือเรื่องแต่งงานสำหรับกูนะ
เพราะ
มันไม่ใช่แค่เราสองคนแล้วมันเป็นเรื่อง
อืม
family ที่อย่างครอบครัวเราก็มีสิ่งที่เขาอยากได้
เออ
มันไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือมันถูก แต่ว่ามันก็มีที่แม่เราอยากได้อย่างนั้นแม่เราอยากได้อย่างนี้
อืม
แม่เราถามเรื่องนั้น แม่เราถามเรื่องนี้ มันประสาทเสียสำหรับกูมากๆเออเนี่ยเราต้องการอันนี้ทำไมเราไม่มีอันนี้แม่อย่าเพิ่งถามได้ไหมเพราะกูตอบอะไรไม่ได้เลย
อืม get
อื
get get
ม
แล้วกูทะเลาะกับแม่แล้วกูร้องไห้จนเฮ้ยถ้ามันยากขนาดเนี้ยกูไม่แต่งแล้วนะ
get
มันคือความเหมือนกดดันจากครอบครัวเหรอ
ทำไมมันต้องวุ่นวาย
มันใช่ด้วยเพราะว่าเพราะเขารักเราอ่ะเขาเขาเขาอยากรู้ว่าตกลงที่ไหนตกลงจะมีอันนั้นไหมก็คืองานของพี่ไปนะคะจะมี
มันไม่เชื่อ อืม อืม
condition ในเรื่องศาสนาที่ทุกคนเขียนกันมาเยอะมากว่าเฮ้ยทำไมพี่ปายเปลี่ยนศาสนาจำได้ว่าพี่ปายอ่ะสายมูมากก็คือเหตุผลของ
อืม อืม
condition ของสอง family นี้ก็คือบ้านของชนิเป็นคริสต์
เป็นคริส
คริส
นะคะส่วนพี่ปายก็เนี่ยแหละสายมูแต่ปายเป็นปายชนะไงปายทำทุกอย่าง
ทำได้หมด
ก็เลยจะมี condition ในการแต่งแบบเข้าโบสถ์กับ condition ของความไทย
ของแม่อยากได้พิธีไทย
สวมแหวนไทยก็เลยเราต้องหา
อะไรอย่างนี้
condition อะไรบ้าง
หาตรงกลางมันคือการที่ต้องอธิบายให้ผู้ใหญ่ฟังเยอะมากๆ
งานของพี่ปายเนี่ยเขามีทั้งหมดสามงานและจัดภายใน
สามงาน หนึ่งวัน
วันเดียว
เดียวสามงานมีอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
มีพิธีโบสถ์หลังจากนั้นก็กลับมาที่โรงแรมแล้วก็มี
อืม
อืม
พิธีสวมแหวนรับ
อ่า
อืม
ไหว้จากผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ตอนเย็นเป็นพิธีเย็นแต่ว่าของกูเนี่ยมันก็จะมี
ไทย
condition เรื่องของการแม่กูต้องการผู้ใหญ่กินข้าวจะบอกว่าทุกครอบครัวมันจะมีปัญหาเรื่องของการคุยกับผู้ใหญ่อยู่แล้วเป็นปกตินะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำเลยคือ
อืม
clear cut กู clear cut กับแม่เลยว่าแม่อยากได้อะไรต้องบอกพิธีนี้ต้องมีไหมอยากให้มีไหมถ้าแม่อยากให้มีมันจะง่ายกับเราแต่ไม่ใช่ว่าพอคิดมาหมดแล้วแล้วแม่มาบอกว่าอืมทำไมไม่มีพิธีนี้ถามเลยแล้วมันจะง่ายกับเราในการวาง
จริง จริง อ่ะ
plan ช่วงเวลาต่างๆพอกูร้องไห้กับเรื่องแม่หรอมากูไปทะเลาะกับทางนี้อีกว่าแบบก็แม่เราถามมาทำไมถึงไม่ได้
get หรือ even ทานิกเองที่ก็ได้รับจากแม่เขา
ๆอ่า อ่า
แล้วคือ barrier ของการที่จะ protect ครอบครัวเราเขาก็ protect ครอบครัวเขามันเยอะมาก
อ๋อ
แล้วพอมันมาอยู่ตรงกลางมันกลายเป็นไฟซึ่งกันและกัน
มันก็กลายเป็นอีกคนกลางสองคนนะก็ตีกันเอง
ตีกันเอง
กูมี trick
ยังไง
basically ปิดปากให้ได้มากที่สุดอย่า
เนเนพูดกับกูคำนี้
ปิดปากใคร
ปิดปากตัวเอง
เรา
อ๋อเหร
จริงๆ คือจริงกูเห็นมาทุกคู่รักแฟนแหละเล่าทุกสิ่งทุกอย่างบางทีไม่ต้องเล่าเพราะเรื่องบางเรื่องมันสมควรเก็บไว้แค่ครอบครัว
เออ ใช่ เพราะว่าเพราะว่ากูอ่ะก็เป็นคนที่สมควรเก็บกูก็เก็บเวลาแม่กูพูดอะไรอย่างเงี้ยกูแบบอุ้ยอึดอัดอึดอัดอึดอัดโอเคปล่อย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 เราไม่พูดกับทันนี้เพราะว่าไม่งั้นคือมันจะทะเลาะกันเองแล้วกูก็ร้องไห้หกครั้งข้อดีของหกครั้งนั้นคืออีธันนี้กำลังเข้มแข็งไม่บีบีต้องใจเย็นๆเราจะแต่งยังไงเราจะแต่งมันจะเป็น
อืม อืม
โอ้ย
วันนั้นอีกข้อหนึ่งที่จะเตือนนะคะสำหรับผู้หญิงทุกคนที่กำลังจะแต่งงานคือผู้ชายไม่ค่อยช่วยอะไรมึงหรอกมึงอาจจะเป็นคนเลือกการที่เรารู้สึกว่าแฟนเราไม่อยากแต่งงานกับเราหรอทำไมเขาไม่มาช่วยอะไรเราเลยมันเป็น
ไม่
normal ของผู้ชายจริงๆที่ผู้ชายจะแบบอืมเธอเลือกเถอะ
มึงแบ่งกันไปเลยถ้าเกิดใครใจเย็นกว่าก็ดูเรื่องรายละเอียดเพราะมันจะมีอาหารเอ่ยที่มึงต้องเลือกใช่ไหมนู่นนี่แต่ถ้าเกิดคนนี้เขาเก่งอีกอย่างก็ให้เขาทำอีกอย่างไป
ใช่ กูจะบอกเลยนะว่าการแต่งงานเป็นข้อพิสูจน์มึงจะฝ่าฟันมันไปได้ไหมเพราะว่าเรื่องมันเยอะมากจริงๆทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามึงฝ่าฟันมันไปได้กูจะบอกเทคนิคนะว่าในวันที่เขาอ่อนแอเราต้องเข้มแข็งในวันที่เขาเข้มแข็งเราก็อ่อนแอได้บ้างแต่อย่าไปคิดเด็ดขาดว่ากูจะ give up แล้วเพราะว่ากูยอมรับว่ากู give up หลายครั้งมาก
ทำไมตอนนั้นถึงอยาก give up เลยรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าการแต่งงานมันควรเป็นวันที่เรามีความสุขเราไม่ควรต้องเหนื่อยขนาดนี้ไม่ควรต้องคิดเยอะขนาดนี้เราไม่ต้องควรต้องเจอเรื่องอะไรขนาดนี้ถ้าไม่มีเรื่องการแต่งงานมากูกับมึงอยู่กันสบายดี
เหมือนเราได้ยินมาเยอะเนาะแล้วเราก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประสบการณ์หลายคนจริงแหละแต่เราอะอยากจะให้
อืม
along the process อะ it's not about the day itself อะสำหรับกูอะกูอยากให้มัน happy แล้วไปจนถึงอยากให้ journey อยากให้
ไปถึงวันนั้น
เอออยากอยากเป็น journey ที่เป็นความน่าจดจำด้วย
journey มัน เออใช่
กูบอกได้เลยนะมึงอยู่ใน fairy tale ถ้ามึงคิดอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วกูคิดอย่างนั้นแหละกูเจอดีคนดีพออยู่จริงๆแล้วมึงอีเหี้ยต้องเลือกทุกอย่างเลย
แต่ว่าพอมองกลับไปแล้วมันกลายเป็น fairy tale journey เหมือนกันนะแบบเออสนุกดีเวลาเรารู้คนรู้สถานที่รู้อะไรเจ้าสาวส่วนใหญ่ยิ่งไม่รู้สีพี่ปายจะ
เออ ใช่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 
blank แล้วไงต่อรูปแบบงานจะเป็นยังไงบางคนชอบ brief ดอกไม้หรือคนทำว่าเอาสวยๆแต่สวยของคนมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันมึงจริงๆ
จริงเหรอเอาสวยๆเหรอ
จริงๆเพราะฉะนั้นนะมึงต้องรู้เลยว่าธีมธีมงานวัดธีม Wonderland ธีม Fairy Tale
เออ
เออ
เป็นคำกว้างๆก็จะช่วย
ให้เขาให้เขามาทำเป็นในแบบที่เป็นคล้ายๆกับเราที่เราชอบ
ในธีมนั้นแต่อย่างพี่ไปเขาก็ไม่ต้องถึงขนาดธีมเขาก็จะมาทางสี
กูไม่เห็นสี กูไม่เห็นสี
ของเธอเป็นสีอะไร
สีชมพูกูบอกแค่นี้
จริงเหรอ พอมึงรู้ว่ามึงจะมีสามงานแล้วใช่ไหมมึงไปที่
เออ
วนัส
ร้านวันอ่ะ
อาวานัส
วนัส
ไปที่วัน
กุโ
เฟิร์ส
นะปุ๊บ
ต
มีคิดไว้ไหมว่างาน A งาน
กู
B งาน C อยากได้แบบไหน
กูแค่คิดว่ากูอยากใส่ชุดไทยหนึ่งชุดกูแค่คิดว่ากูมีอยากเป็น
อ่าฮะ
mermaid โหทองอ่ะหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
ชุดและอีกชุดหนึ่งขอเป็นแบบเซ็กซี่นิดๆกูบอกเขาแค่นี้แล้วกูก็บอกเขาไปว่ากูไม่มีไอเดียนะแต่โบสถ์ต้องเรียบร้อยหน่อย
อ่า
โอ้ยก็ถึงออกมาเป็นแบบยาว
แล้วเป็นเขาคิดให้เพราะว่าเอ้ยงั้นงานโบสถ์มันเหมาะที่จะเป็นพองเออ
เฮ้ยแต่ว่าพองของงานบวชมันคือพองเอป้ามันไม่ใช่พองแบบอย่างเงี้ย
ใช่ แต่กูบอกเขาไว้ว่ากูมีข้อเสียนะคือกูไม่ชอบให้สะโพกกูใหญ่กูไม่มั่นใจตรงนี้เขาก็จะดีไซน์ออกมากูเป็นคนใส่คอเต่าได้นะกูกูรอดกูทำผมเปิดหน้าได้นะกูรอด
อืม อืม
ไหนบีชอบอะไรในชุดโบสถ์ที่สุด
คือชุดโบสถ์อ่ะเป็นชุดที่กูชอบที่สุดเพราะว่ามันเป็นชุดที่กูรู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์แล้วกูอ่ะมีภาพในหัวว่าจริงๆกูอ่ะเป็นคนชอบใส่คอเต่าแขนยาวกูชอบมากที่สุดคือความเรียบของกระโปรง
เราว่าเราชอบตรงผ้าปิดของพี่ปาย
เวลใช่ไหม
เออเวลสวยมากสวยมาก
เป็นเวลแล้วก็ชอบฉากชอบความยาวที่มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเจ้าหญิง
ใช
ยาวมากจ่ริง
ชุดนั้นเหมือนเจ้าหญิงมาก
เออ
แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรื่องการแต่งงานเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเงินเยอะใช่ปะเดี๋ยวนี้เช่าตัดก็เยอะสิ่งหนึ่ง
อ่ะเราพวกเราชอบตัดหมดนะ
เราพวกเราเช่าตัดเก็บนะคะ
แปลว่าอะไรคะ
ก็คือเหมือนไปตัดใหม่ให้เป็นรูปร่างของเรา แล้วพอใช้เสร็จก็กลับคืนร้านนะคะ
อืม
ราคาจะไม่แพงเท่าซื้อนะคะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้กับเรา
แต่สำหรับใครที่เขาโอเคกับการจ่ายเงินกับการไปเมืองนอกไปหาก็อันนี้ก็แล้วแต่
มาดูชุดไทยของพี่ปายกันค่ะอ่ะชุดนี้ detail บีบีเขาว่ายังไงเอ่ย
ไม่ได้บีบอะไรเลย
ก็คือทรงปลายกับเน็กเนี่ยเขาเรียกว่าไทยประยุกต์ส่วนสีที่พี่ปายเลือกสีผ้าถุงเป็นสีเหมือน
สีชมพูเป็นแบบ pink peach peach
พีช มาที่ชุดที่สามค่ะชุดนี้
ชุดที่สามชุดนี้เป็นชุดที่มีปัญหาที่สุด พอชุดแรกมันใหญ่มากอะกลายเป็นชุดที่สาม drop แล้วก็กลายเป็นบาง
เออ
แล้วพี่เอาบริษัทก็เครียดมาก
เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเกิดเรื่องแบบนี้อย่าเพิ่งช็อกแล้วรู้สึกว่าอุ้ยฉัน connect กับดีไซเนอร์ไม่ได้แล้วไม่ต้องกูเชื่อว่าถ้ามึง
ใช่
trust designer และพูดคุยกันอย่างละเอียดและเปิดอกอ่ะมันจะมีวิธีแก้
ใช่ เปิดอกอะโอ้ เพราะว่ากูอะบอกกับเขาตรงๆเลย มึงไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะมันเป็นวันของมึง ไม่ว่าจะเป็นหน้าผมชุด ต่อให้มึงเป็นคนปฏิเสธคนไม่เก่งอะก็ต้องบอกไปเลยว่าหนูไม่ชอบอันนี้ค่ะหนูอยากให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบนี้ อันเนี้ยพอแก้มาพอเติมทุกอย่างก็โอ้โห
เป็นแบบนี้
detail กูชอบ detail ความข้างหลังหรือตัว
เออ
ใช่
พับที่เขาใส่ด้านข้างคือเราคุยกันแล้วว่าเฮ้ยพี่ปายไม่ได้ชอบให้ดูสะโพกใหญ่
สะโพกใหญ่
ฟอร์มออกมา
นะ แต่เขาก็จะมีความพับที่มันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับซึ่งก็เอ้ยออก
อ่ะอ่ะ
เออ
มาดีอ่ะแล้วหน้าผมพี่ปายใช้ใคร
หน้าผมเราใช้พี่ชาติกับอีกคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ต
อืม
กูอ่ะก็คือบอกเขาเลยว่ากูไม่ได้กับผมแบบมัดมัดอย่างเงี้ย
หน้าต่ำ
มัดต่ำ
เหมือนกัน
แล้วปัดปาดอย่างเงี้ยหน้ากูตกไปหมดเลยกูไม่ได้แต่บางคนสวยนะ
จริง
มึงอย่าไปดูคนอื่น เวลาดูใน ไอ จี หุ้ยผมคนนี้ดูสวย
สวย
มันอาจจะไม่เข้ากับเรา
ไม่ได้ นี่วิธีของปายคือแสกกลางนะคะแต่ขึ้นนิดนึง
แสก ยกขึ้นยกขึ้นนิดนึง
โอ้ยแค่เนี้ย
มันก็คือหน้า
สว
ก็คือแสก
ดู
ย
กลางแต่สวย
สวย
ช่างแต่งหน้าก็เหมือนกันสำหรับเรานะ
เออ
เรารู้สึกว่าการเลือกช่างแต่งหน้าเนี่ยเอาแค่คนที่เรารู้สึกว่าเราชอบสไตล์เขา แล้วเขาอ่ะก็จะมา match ให้เข้ากับหน้าเรา เพราะฉะนั้นคือหน้าผมอ่ะอยากให้ลองอยู่บ้านสมมติใกล้จะแต่งแล้วเออลองซิผมทรงนี้ถ้าเรายกขึ้นเราชอบมากกว่าไหมหรือบางคนเออรวบต่ำดี ลองดูไม่ต้องทำเก่งแต่มึงแค่ดูว่ามันยกขึ้นกับเอาลงอันไหน work กูก็เลย
ไหนดีกว่า
อืม
เลือกที่จะก้าวเก็บหมดเลยอีกอย่างหนึ่งที่กูจะแนะนำคือเวลามึงถ่ายพรี wedding นะคือกูเป็นคนชอบอะไรเป๊ะแบบไม่ต้องกระดิกเลยจะดีมากอย่าถ่ายทะเล
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้าถ่ายทะเลเนี่ยมัน control ผมไม่ได้
อ่า
มันจะไม่เป๊ะถ้ามึงหน้ามันมึงพยายามหา location ที่ไม่ค่อยร้อน
ไหนแอบเปิดรูป pre wedding พี่ปายให้ดูนะคะเพราะคนอาจจะไม่เห็นของบีมีประมาณธีมกี่ธีมคะ
อืม
สามแค่นั้นกูเหนื่อย
ธีมอะไรบ้าง
มีกอล์ฟแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นขาวเป็นขาวอีกอันหนึ่งก็เป็นแนวเซ็กซี่เล็กๆสามอันจริงๆมีมากกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่กูเหนื่อยแล้วกูเลยบอกแค่สาม
อ่าขาว เออ แล้วก็พวกวิดีโอพวกอะไรบีใช้ของใครบ้างคะ
ใช้มาร์ค wedding ค่ะทีมเดียวกับพี่เนะมั้งใช่ไหม
อืม เอาทีมเดียวกันหมดเลยก็คือวิลุ้น
หน้าคุ้นๆแล้วก็มีทีมหนึ่งชื่อ Cloud Nine เขาก็เป็นทีมถ่ายแบบ snap แบบดีสวยงามอันนี้เลือกตามงบประมาณได้เลยนะคะตากล้องแนะนำสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ควรจะเป็นเงินเยอะกับการทำในการแต่งงานคือการจ่ายเงินค่าการ์ด
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ๋อจริงเห็นด้วย
เพราะว่าการ์ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนรู้สึกว่าโหยอยากทำออกมาสวยมากแต่พอเราแต่งจริงอ่ะเขาแค่เปิดดูแล้วหลายๆคนส่งมาหากูว่าขออีการ์ดอีกทีได้ไหมทำการ์ดหายไปแล้ว
แต่มันก็จะมีสิ่งที่ wedding planner อ่ะบอกนิดนึงว่าถ้ายิ่งหนายิ่งโชว์ความอลังวิธีของเนกับปายคือเราหา ซองที่มันเป็นไซส์ปกติ ส่วนกระดาษมึงก็หาปกติสุกกับมึงแต่ก็ไม่ได้บางปลิวปลิวหาย
เออ แล้วก็แนะนำว่าไม่ต้องทำตามจำนวนสมมติว่าของกูอ่ะอันนี้คือข้อผิดพลาดเลยคือกูอ่ะเชิญแขกประมาณหกร้อยตั้งใจว่าจะส่งการ์ดสี่ร้อยกูทำการ์ดมาสี่ร้อยกูเหลือเยอะมากถ้าเป็นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาจะ
อืม
prefer e-card เพราะว่าเขาจะเก็บไว้ได้เขาจะดูต่อได้
ใช่ การที่เอาเงินใส่ซองอ่ะมึงเห็นชัดกับคนโอนปะเวลาเปิด
เห็นชัดกว่าแต่กูแนะนำนะถ้าเกิดว่าใครไปงานแต่งแล้วอยากโอนแล้วรู้สึกว่ากลัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้กูเจอเยอะมากใส่เป็นแบบโอนมาแต่กูเปิดซองเป็นซองเปล่าแล้วเขียนว่าโอนเวลานี้จำนวนเท่านี้ค่ะกูแบบ
แต่ไม่เขียนชื่อ อ๋อมีเหรอ
work วิธีนี้ work
ทำดีเว้ยอะไรเนี่ยเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะพอเราโตเป็นผู้ใหญ่อ่ะเราต้องจดนะมึงมึงมีหนังสือที่จดเลยว่าใครให้อะไรมึง
เออ ใช่ กูทำเป็น Excel จ้า
เท่าไหร่ Excel กันอย่างนี้เลยเพราะว่ามึงต้องตอบแทนเขา
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นลูกเขา <laughs> ที่อีกหน่อยจะแต่งจริงๆหรืออีเวนเพื่อนยิ่งเป็นเพื่อนพ่อแม่เขาจะได้รู้ว่าเวลาลูกของเขาเขาต้องใส่คืนเท่าไหร่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกูเลยเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อไอ้เหี้ยเป็นซองมันดีนี่หว่าเพราะบางทีโอนๆไปอ่ะลืมเขียนชื่ออย่างเงี้ยซวยเลยนะ
จริงๆพ่อแม่กูนี่คือ ใช่ เขาต้องใส่คืนเท่าไหร่ stage ต่อมาเป็น stage ของการที่ใกล้วันแล้วประมาณสองอาทิตย์สุดท้ายกูคลื่นไส้กินข้าวไม่ได้เลย
เออไอไปกินข้าวไม่ได้ตอนนั้นมันรู้สึกยังไงมันกลัวทุกอย่างมันไม่เป็นตาม
มันมันขึ้นมาแล้ว
plan หรือมัน
มันกังวลว่าเราคิดอะไรยังไม่ครบอ๋อ
อ่า
พอมันเป็นเรื่องของ family อ่ะกูอยากให้ครอบครัวกูมีความสุขที่สุด
ไม่อยากให้ญาติคนอื่นมาว่าแม่เราว่าดูแลญาติคนอื่นให้ด
ใช่หีรือว่าทำไมจัดงานแบบนี้ทำไมอาหารไม่พอมึงแล้วมันเยอะมากกูกลัวแม่ทำหน้ายังไงแม่มองยังไงเฮ้ยแขกมีอาหารพอไหมอาหารอร่อยไหมคือทุกอย่างมันเป็น stress หมดเลยทุกอย่างในชีวิตกูตอนนั้นตอนนี้มันกลายเป็นเราไม่ทะเลาะกับนิกแล้วเพราะว่าเหมือนพอกูผ่านช่วงนั้นมากูกับนิกก็จับมือกันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเราจะทำให้มันผ่านด้วยกันนะแล้วเหมือนมันให้กำลังใจกันตลอดว่าบีวันนี้แม่เราเป็นอย่างนี้ว่ะกูแบบเฮ้ยจริงป่ะโอเคไม่เป็นไรหายใจเข้าลึกเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่กัน
อืม อืม อ๋อเออด
แล้วก็แบบ พอเป็นด้านกูกูจะแบบเฮ้ยบีแบบย่าเราเป็นอย่างนี้นิกก็จะแบบเฮ้ยบีให้เราช่วยอะไรไหมเดี๋ยวเราช่วยคุยได้นะกูแบบโอเคไม่เป็นไรเหมือนมันคือการฮิวทั้งคู่มันไม่ได้แค่กูเป็นตัวกูเขาเป็นตัวเขามันคือเราและอันหนึ่งที่กูเตือนตัวเองตลอดคือทุกคู่มันทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติวันแต่งงานเป็นอีกหนึ่งวันที่เนสอนดีมากกับโนตเออเออ
ี อืม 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 อ๋อของนี้อันนี้จะบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะไม่ต้องไปมองเลยนะโฟกัสแค่ความรู้สึกของมึงกับเขากับธนิแต่โนตอะบอกไปว่าสู้ๆนะปายพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ปายจะได้ใช้ทักษะในการแสดงมากที่สุด
แสดงเยอะที่สุดคือกูอะบอกนิกตอนเช้าคำเดียวกันเลยว่าบีวันนี้ไม่ว่าบีจะเห็นอะไรขัดใจหรือเราทำอะไรให้บีขัดใจมากแค่ไหนอะขอให้บีปล่อยผ่านแล้วทำเป็นไม่เห็นเพราะวันนี้มันต้องเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของบี
อืม พูดดี
แล้วพอนิกเหมือนเห็นอะไรนิดนึงอะนิกก็จะแบบเฮ้ยบีก็แบบบีพอนะปล่อยนะวันนี้มันเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของเรามันก็แบบโอเคครับแล้วมันใช้ทักษะการแสดงจริงๆเพราะบางครั้งเราก็จะเห็นจุดเล็กๆที่ทำไมมันเกิดอย่างนี้ขึ้นตรงนั้น
อืม อืม แต่รู้ไหมว่าเวลามันเกิดสายตาคุณเป็นอย่างเงี้ยพวกเราเห็นหมดเลยนะ เพื่อนๆอ่ะ
แล้วก็ใช้ทักษะการแสดงในการยิ้มเยอะที่สุด
มันจะเมื่อยยิ้
แต่มึง
เมื่อ
มมาก
มึงยิ้มเยอะจริงๆแล้วมึงยิ้มนานยิ้มแบบไม่ตกยิ้มทั้งวันมึงทำได้ไงอ่ะ
ยิ้มมาก ยิ้มไม่ตก
มาถึง process สุดท้ายตอนนี้เข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
กูดีขึ้นเพราะว่าเวลาอยู่ด้วยกันจริงมันกลายเป็นทะเลาะกันน้อยลงมันกลายเป็นเกิดความเกรงใจในการอยู่ร่วมกันแบบ
วันนี้ของจริงแล้วนะ
มึงเชื่อเปล่าว่ากูทะเลาะกับมันประสาทเสียวันนั้นแป๊บเดียวกูก็หายเว้ยเพราะกูรู้สึกว่าในเมื่อกูตัดสินใจแล้วว่ากูจะร่วมชีวิตกับคนนี้กูก็แค่ไปให้สุดทางอะไรที่กูทนได้และที่กูปล่อยได้มันก็ควรจะปล่อยและมีการพูดและเตือนกันในแบบที่มันควรจะเป็นในการใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆไม่ใช่แบบกูเลิกกับมันก็ได้กูหาคนใหม่ได้เรื่อยๆไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม แกกูว่าที่ก่อนหน้านั้นที่คนมันทะเลาะกันอะพอลึกๆแล้วเรามีอีโก้ที่หรือจะไม่
เออมันเป็นอีโก้ที่กูที่กูก็มีอีโก้แหละจะไม่
อ๋อ หรือจะไม่
หรือจะไม่ก็ได้นะ
แต่ตอนนี้คือไม่ได้
ไม่ <laughs> สิ่งที่เคยกลัวมันหายไปได้ยังไงทุกๆอย่าง
มันไม่ได้หายไปหรอกกูแค่รู้สึกว่ากูแค่มั่นใจขึ้นความกลัวอยู่ที่เดิมนะแต่ความมั่นใจเราเพิ่มขึ้นว่าโอเควันเนี้ยถ้าเราทำตัวไม่น่ารักเขาก็จะยังอยู่
อืม
เอ๊ะ
ไม่เสมอไปนะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่ไงแต่แบบว่าเราก็จะพยายามความพยายามเราอ่ะมันจะมากขึ้นเข้าใจปะที่จะทำตัวให้ดีขึ้นอยากจะดูแลเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความมั่นใจแต่บางครั้งหลายๆอย่างพอมันเริ่มอยู่ด้วยกันมันเริ่มรู้สึกว่าโอเคกูต้องอยู่กับคนเนี้ยกูตัดสินใจแล้วกูแค่ปิดตามากขึ้นด้วยบางเรื่อง
อืมอืม อ่ะดีดีคือเทคนิค โอ้ยอย่าลืมมี trick เรื่องงานเซอร์ไพรส์
อ่ะเรื่องการเซอร์ไพรส์นะคะเพราะพี่ปายมีงานเซอร์ไพรส์ในงานที่มึงจะคิดว่าอยากจะเซอร์ไพรส์เขาร้องสดใดๆเต้น
อ๋อ
อย่า
ใดๆมึงอัดเสียงเหอะ
โฟกัสกับความสุขอย่าตื่นเต้นเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นแทนที่จะโฟกัสกับความรักจะเป็นกูกำลังจะขึ้นร้องแล
ใช่กูเห็นด้วย
ใช่ใช่
้ว
จะขึ้นร้องแล้วกูจะเพี้ยนไหม
ใช่ใช่ กูเห็นกูเห็นหลายคนพูดเรื่องนี
แล้วตอน จริงมึงแล้วต้อนแรกอีนิกมีงานชวนกูบีแล้วเต้นกันไหมพี่เปิ้ลห้ามนิกอยากเลยจ้ะถ้านิกคิดว่านิกจะเต้นอะวันทั้งวันนิกอะนิกจะคิดแต่เรื่อง
จะคิดแต่
จะคิด
หน้า
เต้นตอน
แต่เรื่อง
เขา
นั้นจะถึง
เต้น
จริงจริง
หรือยังจะเต้นท่าไหนเพราะฉะนั้นคือมันจะหลุดออกจากหัวไม่ได้เลยถ้ามึงไม่ใช่แดนเซอร์มืออาชีพ
จริง กูเคยไปงานแต่งหนึ่งเจ้าสาวร้องเพลงเซอร์ไพรส์ผู้ชาย พอร้องเสร็จเขาพูดอย่างเงี้ย relief มากเลยค่ะ หลังจากนี้หนูจะได้ enjoy คือที่ผ่านมา
ยังไม่เห็นจอ
ไม่ได้ enjoy งบประมาณการจัดงานของเรานะคะก็ประมาณไม่บอกดีกว่า
อ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมอะ
สามล้าน
อ่าบอกได้มันเป็นตัวอย่างแบบหมดเลย
สามล้าน มันเป็นตัวอย่างใช่ใช่อย่างของนี้อ่ะ
ห้า
คือจริงๆมันถูกกว่านี้ได้แหละ
เราว่ามันก็แล้วแต่ scope กับ
แต่ว่ากู แล้วแต่ scope
สโคป
จำนวนแขกด้วยเนาะ
เพราะว่ากูรู้เลยว่ากูอยากทำเป็นคล้ายๆ music festival มีการสร้างนู่นสร้างนี่เยอะมากอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ปายนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะที่กำลังจะมีงานแต่งนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเพราะมันเป็นวันที่มีความสุขจริงๆนะ
ใช่ค่ะ bye ไปมันอยากได้สวมแหวนใช่ปะแล้วมันสวมแหวนเสร็จเออไม่ต้องรับไหว้ก็ได้ กู skip ไป การรับไหว้จะเป็นการที่มึงได้เงินคืนมากที่สุดนี่คือทิป
จริง ถามถามว่าได้เงินคืน cover งานแต่งไหมหลายคนชอบแบบคาดหวังมึงอย่าคาดหวัง
ไม่คาดหวังไม่ต้องคาดหวัง
เก่งมากอันเนี้ยกูเชื่อมัน
ใช่
งานเช้าได้เยอะมาก งานเช้าได้ cover